นี่อ้วนหายไปไหนแล้ว อ้วนอยู่ข้างหน้าแน่เลย บรรยากาศสวยงามมากครับผม นักบินข้างหน้าคือนักบินของเรานี่เอง แล้วที่เหลือหายไปไหนหมด เดี๋ยวไปครับ เดี๋ยวเราไปไหนต่อครับเม่น
กังหันครับ
อ๋อเราจะไปกังหันเลยใช่ไหมครับ
เพราะว่ากังหันมันอยู่รอบนอก
พีคเลยใช่ไหมครับ จุดพีคสุดๆ
เพราะว่าถ้าเข้าไปในตัวเมืองแล้วมันจะแบบขี่เล่นไม่ค่อยได้แล้วจะแบบค่อยไหลๆไปโบสถ์ไปร้านอาหารอะไร
ไม่ค่อยได้ครับโอเค ครับผม นี่สวยงามมาก มันเป็น track จักรยานเลยนะที่เขาทำให้นักท่องเที่ยว
ชิลแบบชิลสุด
อากาศดีกว่าหน้าหนาวเยอะเลยครับแม่น
ๆนี่เป็นเมืองแบบที่สำหรับขี่จักรยานเลยนะ
มันเป็นเมืองสำหรับขี่จักรยาน
เร็ว ดี
city เลยเหรอ เหรอบรัสเซล
เออ ชิลมาก
สุดยอดนะครับสุดยอด
หน้าร้อนนี่